วันนี้ผมมีคำถามสำคัญที่อยากจะชวนทุกท่านลองสำรวจหัวใจตัวเองดูสักนิดครับ ท่านเคยมีช่วงเวลาไหมครับ ที่รู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดไปหมด เหมือนเรากำลังเข็นครกขึ้นภูเขาเพียงลำพัง หันไปทางซ้ายก็เจอทางตัน หันไปทางขวาก็เจอกำแพง ทำอะไรก็ดูเหมือนโลกทั้งใบจะไม่เข้าข้างเราเลย บางคนอาจจะเรียกช่วงเวลานี้ว่าดวงตกหรือวิบากกรรม แต่ไม่ว่าจะเรียกมันว่าอะไร ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันคือความโดดเดี่ยวครับ ความเหนื่อยล้า และคำถามที่ดังก้องในใจว่าทำไมต้องเป็นเรา และเมื่อไหร่เรื่องพวกนี้จะจบสิ้นเสียที ถ้าคำตอบของคุณคือเคยหรือกำลังเป็นอยู่ ผมอยากบอกว่าวันนี้คุณมาถูกที่และถูกเวลาที่สุดแล้วครับ เพราะเรื่องราวที่ผมจะนำมาถ่ายทอดในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องงมงาย หรือปาฏิหาริย์ที่เลื่อนลอย แต่เป็นศาสตร์แห่งการเปลี่ยนพลังงานชีวิต ตามแนวทางของพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาแห่งเมืองกรุงเก่า นั่นคือหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสะแก กับหัวข้อที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆว่า วิธีทำให้เทวดาลงมาช่วยเราภายใน 7 วัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มไขกุญแจสำคัญดอกนี้ ผมอยากชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ลองพิมพ์แบ่งปันประสบการณ์กันลงในช่องความคิดเห็นด้านล่างหน่อยครับว่า ในยามที่คุณท้อแท้ที่สุด อะไรคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณให้ก้าวผ่านวันนั้นมาได้ เพื่อเป็นวิทยาทานและกำลังใจให้กับเพื่อนผู้ฟังท่านอื่นๆนะครับ และถ้าพร้อมแล้วทำใจให้สบาย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเราจะออกเดินทางสู่โลกภายในไปพร้อมกันครับ ท่านผู้ฟังครับ ในชั่วขณะที่เรากำลังหมดแรง สิ่งที่เราโหยหาที่สุดอาจจะไม่ใช่เงินทองกองโต แต่อาจจะเป็นเพียงแค่ใครสักคน หรือพลังงานสักอย่างที่มองไม่เห็น คอยผลักหลังเราเบาๆ ให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ พลังงานที่เรามักเรียกกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาประจำตัว หลวงปู่ดู่ท่านได้มอบกุญแจสำคัญดอกหนึ่งไว้ให้เราครับ กุญแจที่จะไขประตูมิติระหว่างโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณให้เชื่อมต่อกัน ท่านไม่ได้สอนให้เรางมงายกราบไหว้ขอพรแบบแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะครับ แต่ท่านสอนวิธีจูนคลื่นสัญญาณของตัวเรา ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของเทวดา ลองจินตนาการดูนะครับว่า รอบตัวเราในตอนนี้ไม่ได้มีพื้นที่ว่างเปล่า ในอากาศ ในห้องที่คุณนั่งอยู่ หรือแม้แต่ข้างกายคุณตอนนี้ เต็มไปด้วยพลังงาน และตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนา มันยังมีพลังงานจิตวิญญาณที่เรียกว่าเทวดาสถิตอยู่ หลวงปู่ดูท่านเคยเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจครับ ท่านบอกว่าเทวดาก็เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ เหมือนมิตรสหายที่ดี พวกเขามีอยู่จริง และพวกเขาก็อยากจะช่วยมนุษย์ใจจะขาด เพราะการช่วยเหลือมนุษย์ที่มีศีลธรรม เป็นหนึ่งในวิธีที่พวกเขาจะได้สะสมบุญบารมีเพิ่มขึ้น แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่พวกเขาไม่อยากช่วยครับ ปัญหาอยู่ที่กำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเองต่างหาก กำแพงที่ว่านี้ไม่ใช่อิฐหรือปูน แต่มันคือความหมองมัวของจิตใจ และกระแสพลังงานที่ขุ่นมัว ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าเทวดาเปรียบเสมือนแสงสว่างที่บริสุทธิ์ ส่วนตัวเราเต็มไปด้วยเขม่าวควันแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเครียด เขม่าวควันพวกนี้มันหนามาก หนาจนแสงสว่างส่องเข้ามาไม่ถึง หรือต่อให้เขาอยากจะเข้ามาใกล้ เขาก็เข้ามาไม่ได้ เพราะคลื่นความถี่มันผลักกัน เหมือนน้ำกับน้ำมันที่ไม่ยอมรวมตัวกัน ดังนั้น โจทย์สำคัญของภารกิจ 7 วันนี้ ไม่ใช่การไปจุดธูปกี่ดอก หรือถวายของเซ่นไหว้ราคาแพง แต่มันคือการล้างเขม่าวควันออกจากใจเรา เพื่อเปิดช่องทางให้แสงสว่างนั้นสาดส่องเข้ามาถึง การที่เราบอกว่าภายใน 7 วัน ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้ครบ 7 วันแล้วผลลัพธ์จะตูมตามขึ้นมาทีเดียว แต่มันหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาวะจิต ที่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป จนถึงจุดที่เรียกว่าคลิก หรือจุดที่สัญญาณเชื่อมต่อสมบูรณ์ ซึ่งสำหรับบางคนที่มีพื้นฐานจิตดีอยู่แล้ว อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกหรือวันที่2เลยก็ได้ครับ หลวงปู่ดูท่านเน้นย้ำเรื่องการครอบวิมาน หรือการดึงพลังงานพุทธคุณมาคุ้มครองตัว แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ดึงพลังงานมาใช้ได้ เราต้องเตรียมภาชนะของเราให้สะอาดเสียก่อน ลองนึกดูสิครับว่า ถ้าเรามีแก้วน้ำใบหนึ่งที่เปื้อนโคลนตมอยู่ข้างใน ต่อให้เราเทน้ำทิพย์ที่ใสสะอาดที่สุดลงไป น้ำในแก้วนั้นก็ยังขุ่นมัว กินไม่ได้อยู่ดี หน้าที่ของเราในช่วงแรกของการเดินทางนี้ คือการเทโคลนตมออก แล้วล้างแก้วใบนั้นให้ใสสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้
หลวงปู่ดู่ท่านสอนให้เราสร้างฮีโร่จากภายใน ท่านบอกเสมอว่า ตราบใดที่เรายังมองไม่เห็นพระในตัว เราก็ยังไม่เจอพระที่แท้จริง คำว่าพระในตัวนี่แหละครับ คือแม่เหล็กดึงดูดเทวดาที่ดีที่สุด การที่เทวดาจะมาช่วยเราได้นั้น มีกฎธรรมชาติอยู่ข้อหนึ่งครับ คือกฎแห่งความคล้ายคลึง หรือกฎแห่งแรงดึงดูด ในมุมมองทางธรรม สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน คนขี้เหล้าก็จะดึงดูดวงเหล้า คนชอบธรรมะก็จะดึงดูดกัลยาณมิตร เทวดาเป็นกายทิพย์ที่มีความละเอียด มีความสว่าง มีความเบา ถ้าจิตใจเราหนักอึ้งด้วยความทุกข์ ร้อนรุ่มด้วยความแค้น เรากำลังส่งคลื่นความถี่ที่ไล่เทวดาออกไป และดึงดูดสิ่งที่ตรงกันข้ามเข้ามาแทน นั่นคือพวกสัมภเวสี หรือเจ้ากรรมนายเวรที่รอจังหวะซ้ำเติม เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนคลื่นจึงเป็นภารกิจแรก หลวงปู่ดู่ท่านมีกุศโลบายที่แยบขายมากครับ ท่านไม่ได้บอกให้เรานั่งสมาธิเคร่งเครียดจนคิ้วขมวด แต่ท่านสอนให้เราสวดมนต์และภาวนาเพื่อปรับระดับจิต การสวดมนต์ในแบบของหลวงปู่ไม่ใช่การท่องบนภาษาบาลีให้จบๆไป แต่มันคือการอาบน้ำให้ใจ เสียงสวดมนต์คือคลื่นเสียงที่มีความถี่สูง เมื่อเราเปล่งเสียงออกมา หรือแม้แต่สวดในใจ ความสั่นสะเทือนนั้นจะไปจัดเรียงโมเลกุลในร่างกายและจิตใจของเราเสียใหม่
ผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาที่เราโกรธใครมากๆ หัวใจเราจะเต้นแรง ลมหายใจจะสั้นและถี่ นั่นคือสภาวะที่จิตกำลังปั่นป่วน และส่งคลื่นความร้อนออกมา แต่พอเราเริ่มสวดมนต์ บทสวดที่หลวงปู่ดูเน้นย้ำเสมอคือ บทพระมหาจักรพรรดิหรือแม้แต่บทสวดพื้นฐานอย่างพุทธังสรณังคัจฉามิ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับคำสวด ลมหายใจเราจะเริ่มยาวขึ้น จังหวะหัวใจจะสม่ำเสมอขึ้น และความร้อนในใจจะเริ่มเย็นลง วินาทีที่ใจเริ่มเย็นลงนี่แหละครับ คือวินาทีที่ช่องสัญญาณเริ่มเปิด มันเหมือนกับเรากำลังหมุนหาคลื่นวิทยุ จากเดิมที่มีแต่เสียงซ่าของคลื่นรบกวน พอเราปรับจูนด้วยสติและบทสวด เสียงเพลงที่ไพเราะชัดเจนก็จะเริ่มดังแทรกเข้ามา และเสียงเพลงนั่นแหละครับ คือเสียงกระซิบจากเทวดา เรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติสำหรับวันที่ 1 และวันที่ 2 กันเลยครับ เปรียบเสมือนร่างกายของเราคือบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเราอยากเชิญแขกผู้มีเกียรติ หรือญาติผู้ใหญ่ให้มาเยี่ยมบ้าน สิ่งแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การตะโกนเรียกเขาเข้ามา แต่คือการทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย หอมกรุ่นน่าอยู่เสียก่อนจริงไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเริ่มต้นนี้คือศีลครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าศีลก็มักจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกเป็นข้อห้าม เป็นภาระ แต่ผมอยากให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับ ให้มองว่าศีลคือเกราะป้องกัน และเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ส่งพลังที่สุด ทำไมต้องเป็นศีล หลวงปู่ดู่ท่านเคยสอนศิษย์ว่า ถ้าเอ็งไม่มีศีล เอ็งก็เหมือนคนไม่มีเสื้อผ้า จะเดินไปไหน เทวดาเขาก็อายแทนไม่อยากเข้าใกล้ การผิดศีลไม่ว่าจะฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด หรือดื่มสุรา มันทำให้เกิดรอยรั่วในออร่าหรือรังสีของตัวเรา รอยรั่วพวกนี้แหละครับ ที่เป็นช่องทางให้สิ่งไม่ดีไหลเข้ามา และทำให้พลังงานดีๆ รั่วไหลออกไป ดังนั้นในช่วงเริ่มต้น 7 วันนี้ ผมขอท้าทายคุณผู้ฟังทุกท่านเลย ให้ลองตั้งสัจจะกับตัวเองดูนะครับ ไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ก็ได้ครับ แค่คุยกับตัวเองหน้ากระจกว่า 7 วันต่อจากนี้ ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ การตั้งสัจจะแบบนี้มีพลังมหาศาลนะครับ เพราะสัจจะบารมีคือหนึ่งในบารมี10 ทัศที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญ และเป็นเครื่องส่งสัญญาณที่แรงมากไปอย่างโลกวิญญาณ เมื่อคุณตั้งสัจจะแล้ว กิจวัตรในแต่ละวันของเราจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ตื่นมาแล้วรีบตะลีตะลานออกไปทำงาน แต่เราจะเริ่มวันใหม่ด้วยการครอบวิมานหรือการขอบารมีพระ หลวงปู่ดู่ท่านสอนคาถาบทหนึ่งที่สั้นแต่ทรงพลังมาก คือการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ท่านให้ภาวนาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เคล็ดลับสำคัญคือความรู้สึกขณะที่ท่องครับ ไม่ใช่แค่ปากท่องจำเจเหมือนนกแก้ว แต่ใจต้องน้อมนึกไปถึงภาพของพระพุทธรูปที่เราเคารพ ภาพของหลวงปู่ดู่ หรือครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธา ให้นึกเห็นท่านมาซ้อนอยู่ที่กลางอก หรือลอยอยู่บัวหัวเรา แล้วแผ่แสงสว่างคลุมตัวเราไว้ ระหว่างวันที่เราออกไปใช้ชีวิต นี่คือสนามสอบจริงครับ เราจะเจอรถขับปาดหน้า เจอเจ้านายบ่น เจอเพื่อนร่วมงานนินทา ปกติเราก็อาจจะสวนกลับทันทีด้วยอารมณ์ แต่ใน 7 วันนี้ให้เรามีสติ รู้ทัน พยายามดึงพระมาไว้ที่ใจตลอดเวลา หลวงปู่ท่านสอนว่า ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา กรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเรา อย่าไปรับมา การที่เราไม่โกรธตอบ ไม่ใช่เรายอมแพ้นะครับ แต่คือเรากำลังรักษาความสะอาดของบ้าน ไม่ให้ขยะอารมณ์ของคนอื่นปลิวเข้ามาในบ้านเราที่กำลังเตรียมต้อนรับเทวดา
และมีอีกเทคนิคหนึ่งที่หลวงปู่ดู่เน้นย้ำเสมอคือ การกำพระ หากใครมีพระเครื่องของท่าน หรือพระเครื่องอะไรก็ได้ที่เรานับถือ ให้มันกำไว้ในมือ หรือแตะที่สร้อยคอเวลาที่จิตใจเริ่มแกว่ง การสัมผัสวัตถุมงคลไม่ใช่เรื่องงมงายแค่ทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นเครื่องช่วยดึงสติ หรือสมอให้จิตกลับมาเกาะอยู่กับความดี เมื่อจิตเกาะกับความดี คลื่นความถี่เราจะสูงขึ้นทันที และในวินาทีนั้นเอง เทวดาที่ดูแลรักษาตัวเรา ท่านจะสัมผัสได้ ท่านจะเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้น ก่อนที่เราจะไปต่อกันในส่วนของวันที่ 3 และวันที่ 4 ที่เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้น ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่าน ลองนำเทคนิคการกำพระ หรือแตะสร้อยพระเพื่อเรียกสติไประหว่างวันดูนะครับ ถ้าใครลองทำแล้วรู้สึกอย่างไร หรือมีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าใจเราเย็นลงได้เพราะวิธีนี้ อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์นะครับ ผมรออ่านเรื่องราวดีๆของทุกท่านอยู่ และถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป
กลับมาต่อกันครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้น เปรียบเสมือนการเปิดท่อส่งน้ำเพื่อเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเทวดาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนทำบุญตักบาตรทุกวัน สร้างโบสถ์วิหารใหญ่โต แต่ชีวิตกลับยังไม่ดีขึ้น ผิดกับบางคนทำบุญเพียงเล็กน้อยด้วยใจบริสุทธิ์ แต่กลับได้อานิสงส์ทันตาเห็น เคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่การส่งและการตั้งจิตครับ หลวงปู่ดู่ท่านเปรียบเทียบเรื่องบุญไว้อย่างเรียบง่ายว่า บุญก็เหมือนเงินที่เราฝากธนาคารไว้ ถ้าเรามีเงินฝากเยอะแยะ แต่เราไม่รู้วิธีกด ATM หรือไม่รู้วิธีเขียนใบถอนเงิน เงินนั้นก็เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ เทวดาประจำตัวของเราท่านไม่ได้ต้องการข้าวน้ำโภชนาหารเหมือนมนุษย์ สิ่งที่ท่านต้องการคืออาหารทิพย์ และอาหารทิพย์ที่ว่านั้นก็คือกระแสบุญครับ ยิ่งท่านได้รับบุญจากเรามากเท่าไหร่ รัศมีกายของท่านก็จะยิ่งสว่างไสว มีฤทธิ์มีเดชมากขึ้น และเมื่อท่านมีกำลังมาก ท่านก็จะสามารถช่วยเราได้มากขึ้น เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน หลวงปู่ดู่ท่านสอนเทคนิคที่เรียกว่าการรวมบุญหรือสัพเพ มาจากคำว่าสัพเพพุทธา ซึ่งเป็นบทอัญเชิญพระบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต มารวมไว้ที่จิตของเราก่อนจะส่งออกไป เทคนิคนี้สำคัญมากครับ เพราะลำพังบุญของเราคนเดียวอาจจะมีกำลังน้อย เหมือนไม้ขีดไฟก้านเดียว แต่เมื่อเราอัญเชิญพระบารมีมารวมด้วย มันจะกลายเป็นกองไฟกองมหึมาที่สว่างจ้าไปทั้งสามโลก
แทนที่จะแผ่ไปกว้างๆว่าให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งมันจางมาก หลวงปู่แนะนำให้เราเจาะจงไปเลยว่า ขอส่งให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า หรือเทวดาที่ดูแลบ้านเรือนที่ทำงานของข้าพเจ้า ลองจินตนาการเหมือนเรากำลังฉายไฟสปอตไลท์ไปที่ท่านโดยตรง ส่งความสว่าง ความเย็น ความสบายไปให้ท่าน ท่านจะได้รับกระแสพลังงานนี้ทันที และท่านจะรับรู้ว่า อ๋อ มนุษย์คนนี้ระลึกถึงเรา ส่งเสบียงมาให้เรา ความรู้สึกขณะที่แผ่บุญออกไป ต้องเป็นความรู้สึกที่เล้าและให้โดยไม่หวังผลนะครับ ถ้าเราส่งบุญไปแล้วคิดในใจว่า ฉันให้บุญเธอแล้ว เธอต้องช่วยฉันถูกหวยนะ แบบนี้เป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นการแลกเปลี่ยนค้าขาย กระแสบุญจะขุ่นมัวและไปไม่ถึง แต่ถ้าเราให้ด้วยความกตัญญู รู้สึกขอบคุณที่ท่านคอยคุ้มครองเรามา ความรู้สึกนั้นจะพุ่งตรงไปถึงใจของท่านเลยทีเดียว และเมื่อเราเริ่มปฏิบัติเข้าสู่วันที่ 3 และ 4 คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องราวดีๆ ที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ บางท่านอาจจะกำลังเจอกับบททดสอบที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำไป จนเกิดคำถามขึ้นในใจว่าทำไมยิ่งทำบุญ ยิ่งสวดมนต์ ชีวิตกลับดูเหมือนจะวุ่นวายขึ้น ทำไมอุปสรรคถึงดาหน้าเข้ามาไม่หยุดหย่อน ทั้งเรื่องงาน เพื่อนร่วมงาน หรือข้าวของเสียหาย ถ้าคุณกำลังเจอกับสภาวะแบบนี้ ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว ในทางธรรมเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด หรือสภาวะที่กรรมเก่ากำลังถูกชำระล้าง ลองจินตนาการถึงห้องเก็บของที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี ห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ วันดีคืนดี คุณตัดสินใจลุกขึ้นมาทำความสะอาดห้องนี้ เพื่อจะต้อนรับแขกคนสำคัญ ซึ่งก็คือเหล่าเทวดา ทันทีที่คุณเริ่มเอาไม้กวาดไปกวาดพื้น ทันทีที่คุณเริ่มขยับข้าวของ ฝุ่นที่เคยนอนนิ่งอยู่บนพื้น ย่อมฟุ้งกระจายขึ้นมาเต็มอากาศ จนคุณสำลัก จาม และรู้สึกว่าห้องมันสกปรกยิ่งกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำเสียอีก สภาวะจิตใจของเราในช่วงกลางสัปดาห์ของการปฏิบัตินี้ก็เช่นกันครับ เมื่อเราเริ่มสวดมนต์ เริ่มแผ่เมตตา กระแสพลังงานบริสุทธิ์ที่เราสร้างขึ้น มันไปเขย่าตะกอนกรรมเก่าที่นอนก้นอยู่ ให้ลอยฟุ้งขึ้นมา เจ้ากรรมนายเวรที่เคยยืนดูอยู่ห่างๆ พอเห็นว่าเรากำลังจะทำความดี กำลังจะมีแสงสว่าง และกำลังจะหนีพ้นจากวงจรเดิมของเขา เขาก็ต้องรีบเข้ามาทวงถาม รีบเข้ามาขัดขวางหรือมาทดสอบเรา หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เปรียบเสมือนพ่อแม่ที่คอยเตือนลูกว่า อย่าไปโกรธเขา อย่าไปโมโหตอบ ให้แผ่เมตตาให้เขาไป เพราะสิ่งเหล่านี้คือเจ้าหนี้ที่มายืนรอรับส่วนบุญ ถ้าเราเจอเรื่องแย่ๆ แล้วเราสวนกลับด้วยอารมณ์โกรธ ก็เท่ากับเราฉีกสัญญาประนอมหนี้ทิ้ง แล้วประกาศสงครามกับเขาใหม่ แต่ถ้าเราตั้งสติได้ ยิ้มสู้แล้วบอกกับตัวเองว่า อ๋อ มาทวงใช่ไหม ได้เลย ฉันจะทำบุญอุทิศให้เดี๋ยวนี้ หนี้สินเวรกรรมนั้นก็จะถูกชำระให้เบาบางลงไปทันที ช่วงวันที่ 3 และ 4 จึงเป็นช่วงวัดใจว่า ใครจะไปต่อหรือใครจะล้มเลิก หลายคนตกม้อตายตรงนี้ เพราะคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วย หาไม่รู้ว่าอีกนิดเดียว พายุฝุ่นนั้นก็จะจางหายไปแล้วครับ ความสะอาด สว่าง สงบก็จะเข้ามาแทนที่ หน้าที่ของคุณในช่วงนี้คือการอดทนและการวางเฉยครับ ให้มองปัญหาด้วยสายตาของผู้สังเกตการณ์แล้วรีบดึงจิตกลับมาที่คำภาวนา และเคล็ดลับสำคัญที่อยากฝากไว้ในช่วงนี้คือ รอยยิ้มครับ อาจจะฟังดูง่ายจนน่าเชื่อเหลือเกิน แต่คุณเชื่อไหมครับว่า การฝืนยิ้มกับปัญหาเป็นการแก้เคล็ดที่ทรงพลังที่สุด เมื่อเรายิ้ม ร่างกายจะหลั่งสารความสุขออกมา และคลื่นสมองจะเปลี่ยนโหมดจากเครียดเป็นโหมดผ่อนคลาย ซึ่งเป็นคลื่นความถี่เดียวกับเทวดา การยิ้มสู้กับปัญหาคือการส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า ฉันเอาอยู่ ฉันมีความสุขได้แม้ในยามทุกข์ แล้วเมื่อนั้นแหละครับ เทวดาที่ท่านคอยลุ้นอยู่ ท่านจะรีบยื่นมือเข้ามาช่วยทันที เพราะท่านชอบคนเก่ง ชอบคนที่มีใจเด็ดเดี่ยว คุณผู้ฟังครับ ลองนึกย้อนกลับไปถึงปัญหาที่คุณเจอในวันนี้ แล้วลองจินตนาการว่าคุณกำลังยิ้มให้กับมันดูสิครับ รู้สึกไหมครับว่าใจมันเบาขึ้นนิดหนึ่ง ใครทำแล้วรู้สึกอย่างไรพิมพ์บอกกันได้นะครับ การแบ่งปันเรื่องราวของคุณอาจจะเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคนก้าวผ่านมรสุมฝุ่นฟุ้งนี้ไปได้ครับ
เมื่อเราก้าวข้ามพายุฝุ่นแห่งบททดสอบมาได้ เปรียบเสมือนฟ้าหลังพายุที่เมฆฝนเริ่มจางหาย แสงแดดอ่อนๆเริ่มสาดส่องลงมา เรากำลังเข้าสู่วันที่ 5 และ 6 ของการปฏิบัติ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ เพราะนี่คือช่วงที่ช่องสัญญาณระหว่างเรากับโลกทิพย์เริ่มจูนกันติดอย่างชัดเจน คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงภาษาของเทวดา ซึ่งไม่ได้มาในรูปแบบของเสียงพูดภาษาคน หรือร่างมีปีกให้เห็นชัดๆ แต่มาในรูปแบบของความรู้สึก สัญชาตญาณ และความบังเอิญที่เหลือเชื่อ หลวงปู่ดู่ท่านเรียกว่า ตาในหรือใจทิพย์ เมื่อใจเราเบาขึ้น ความคิดที่เคยรกเหมือนป่าทึบจะเริ่มโปร่งโล่ง และในความว่างนั้นเอง เสียงกระซิบของเทวดาจะเริ่มดังขึ้น คุณเคยเป็นไหมครับ อยู่ดีๆ ก็มีความคิดเว็บเข้ามาในหัว เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก หรือกำลังจะก้าวขาออกจากบ้าน แต่มีสังหรณ์ใจบางอย่างบอกให้หยุด แล้วก็พบว่าลืมของสำคัญ หรือรอดพ้นจากอุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้คือ เทวตาสังหรณ์หรือการดลใจ
ในช่วงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังฝึกเป็นคนช่างสังเกตให้มากขึ้นครับ อย่าปล่อยให้สัญชาตญาณที่ผุดขึ้นมาผ่านเลยไป หลวงปู่ท่านสอนว่า พระในใจน่ะท่านรู้ดีที่สุด ฟังท่านบ้าง อย่าเอาแต่ใช้สมองคิดอย่างเดียว สัญญาณอีกอย่างที่บ่งบอกว่าเทวดากำลังเข้ามาใกล้ชิด คือความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย หรืออาการขนลุกซู่ซ่าด้วยความปิติ บางคนอาจได้กลิ่นหอมดอกไม้อ่อนๆที่หาที่มาไม่ได้ นั่นคือกลิ่นศีล กลิ่นธรรม หรือกลิ่นกายทิพย์ของเทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา เมื่อได้รับสัญญาณเหล่านี้ให้ตอบรับด้วยการขอบคุณในใจครับ บอกท่านว่า ขอบคุณนะที่ช่วย ขอบคุณที่ดูแลกัน การสื่อสารแบบสองทางนี้จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่มีข้อควรระวังอยู่เรื่องหนึ่งครับ หลวงปู่ท่านเตือนศิษย์เสมอว่า อย่าไปอยากเห็นผี เห็นเทวดา เดี๋ยวจะเป็นบ้า ให้เห็นพระในใจตัวเองก็พอ ความอยากเห็นคือกิเลสที่จะขวางความสงบ ถ้าเห็นนิมิตอะไรก็ให้วางใจเป็นกลาง เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เอาความสงบเป็นที่ตั้ง ของจริงมักจะมาตอนที่เราเผลอ หรือตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจจดจ่อ และเทคนิคสำคัญใน2วันนี้ เพื่อเร่งปฏิกิริยาให้เทวดาช่วยเราได้เร็วขึ้น คือการทำทานด้วยธรรม หรือการทำตัวเป็นสถานีส่งสัญญาณบุญ แชร์เรื่องราวดีๆ พูดจาไพเราะให้กำลังใจผู้อื่น เมื่อเราทำตัวเป็นแหล่งกำเนิดความสุข เทวดาที่ชอบพลังงานแบบนี้ก็จะมารวมตัวกันอยู่รอบๆเรา ลองสังเกตดูนะครับ ช่วงนี้สุนัขหรือแมวอาจจะชอบเดินเข้ามาคลอเคลียคุณ หรือเด็กเล็กๆ มองหน้าคุณแล้วยิ้มให้ แสดงว่าออร่าของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทางที่สว่างไสวและปลอดภัย และอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญมากสำหรับคนที่มีครอบครัว หรือมีคนที่รัก แต่เขายังไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ หลวงปู่สอนวิชาหน่วยปฏิบัติการเงียบ หรือการครอบวิมานให้พวกเขาตอนหลับครับ เคยไหมครับ อยากให้คนในบ้านดีขึ้น แต่พูดยังไงเขาก็ไม่ฟัง ยิ่งพูดยิ่งทะเลาะ หลวงปู่ให้ใช้วิธีจิตวิทยาทางธรรมครับ เวลาที่ดีที่สุดคือตอนที่เขากำลังหลับ เพราะจิตใต้สำนึกเขาเปิดและไม่มีกำแพงทิฏฐิมาขวาง คืนนี้ลองดูนะครับ หลังสวดมนต์ให้เดินไปดูคนที่เรารักตอนหลับ กำหนดจิตนึกถึงภาพพระหรือภาพหลวงปู่ดู แล้วอธิษฐานแผ่รัศมีธรรมครอบคลุมร่างเขา ขอให้ฝันร้ายเป็นดี ขอให้ความร้อนรุ่มในใจจงมอดดับ จินตนาการเห็นแสงสีขาวนวลอาบไล้ไปทั่วตัวเขา ทำแบบนี้ทุกคืน เหมือนหยอดกระปุกบุญให้เขา น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อน ใจคนแข็งแค่ไหน เจอกระแสเมตตาทุกคืนก็ต้องอ่อนลง วันดีคืนดีเขาอาจจะตื่นมาแล้วอารมณ์ดีขึ้น หรืออยากไปทำบุญกับคุณโดยไม่ทราบสาเหตุ นี่แหละครับ คืออานุภาพของการทำงานผ่านจิตวิญญาณ
นอกจากนี้เวลาเดินทางไปไหน ขับรถผ่านศาลเจ้า วัดร้างหรือที่เกิดอุบัติเหตุ อย่าขับผ่านไปเฉยๆ ให้สัพเพให้ทันที กำหนดจิตดึงภาพพระแล้วส่งบุญไปให้วิญญาณแถวนั้น บอกในใจว่า รับบุญนะ หลวงปู่ฝากมาให้ รับแล้วโมทนา สาธุ แล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ การทำแบบนี้เรากำลังเปลี่ยนจากคนเดินผ่านทาง เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ วิญญาณและเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง ท่านจะจำเราได้แม่นยำ และเมื่อเรามีเรื่องเดือดเนื้อเดือดร้อนใจ ท่านเหล่านี้นี่แหละครับ จะเป็นกองหนุนที่คอยเคลียร์ทางให้เรา ในตอนสุดท้ายที่กำลังจะมาถึง เราจะไปค้นพบความจริงสุดยอดของวันที่ 7 และกับดักที่น่ากลัวที่สุดของผู้ปฏิบัติที่เริ่มเห็นผล อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เพราะบทสรุปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ใครพร้อมจะไปต่อ พิมพ์คำว่าสาธุส่งกำลังใจมาให้กันหน่อยครับ
เดินทางกันมาถึงวันที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้เปรียบเสมือนนักเดินทางที่มายืนอยู่หน้าประตูเมืองทองคำ ความรู้สึกของคุณในเช้าวันที่ 7 นี้ อาจจะไม่ใช่ความตื่นเต้นโวยวาย แต่มันควรจะเป็นความนิ่งสงบ และลึกซึ้งอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน หลายคนเข้าใจผิดว่า ครบ 7 วันแล้วฟ้าต้องผ่าเปรี้ยง เทวดาต้องเหาะลงมา แต่ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงตามแนวทางหลวงปู่ดู่ คือปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงภายใน วันนี้ผมอยากชวนทำความเข้าใจคำว่า หยุด ในแบบฉบับของหลวงปู่ ท่านสอนว่า หยุดแล้วจะเจอ ไม่ได้ให้หยุดทำมาหากินนะครับ แต่ให้หยุดดิ้นรน หยุดแสวงหา และหยุดส่งจิตออกนอก ตลอด 6 วันที่ผ่านมา เราเพียรพยายามขัดเกลา นั่นคือกระบวนการทำ แต่วันที่ 7 คือกระบวนการของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราหยุด เหมือนน้ำในตุ่ม ถ้าเราเอามือไปกวนตลอดเวลา เราจะไม่มีทางเห็นเงาตัวเอง แต่พอเราหยุดกวน ตะกอนจะนอนก้น ผิวน้ำจะเรียบสนิท เมื่อนั้นแหละครับ เงาหน้าของเทวดา หรือเงาของความจริงก็จะปรากฏขึ้นมา สภาวะจิตในวันที่ 7 จึงควรเป็นอุเบกขาธรรม หรือความวางเฉยที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา รู้ว่าเราทำเหตุมาดีแล้ว ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ และเทวดาจัดสรร เมื่อครบ 7 วัน สิ่งที่คุณจะสัมผัสได้คือ ความรู้สึกไม่ขาด คุณจะเลิกโหยหา เลิกรู้สึกด้อยค่า แต่จะรู้สึกเต็มอิ่มอยู่ข้างใน เหมือนมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เมื่อเรามีความสุขได้ด้วยตัวเอง แรงดึงดูดจะทำงานอย่างมหาศาล คนดีๆ โอกาสดีๆ จะวิ่งเข้ามาหา เพราะทุกคนล้วนโหยหาพลังงานแห่งความสงบเย็นนี้
และกับดักที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้ปฏิบัติที่เริ่มได้ผลลัพธ์คือ ดีแตกครับ พอเริ่มมีคนนับถือ เริ่มมีโชคลาภตัวอัตตามันจะพองโต เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่น ว่าเราวิเศษกว่าคนอื่น ทันทีที่คิดแบบนี้ เทวดาฝ่ายดีท่านจะถอยห่างทันที เพราะท่านรังเกียจกลิ่นเหม็นของความถือตัวถือตน หลวงปู่สอนให้แก้ด้วยมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตาย ให้ถามตัวเองก่อนนอนทุกคืนว่า ถ้าคืนนี้หลับแล้วไม่ตื่น เราพร้อมจะไปไหม การซ้อมตายทุกคืนจะทำให้เราไม่ประมาท และลดความยึดติดในตัวตนลง ท่านบอกว่าที่ลับไม่มีในโลก เทวดาเห็น ตัวเราเห็นจึงต้องละอายตัวบาปแม้ในที่ลับ ท่านผู้ฟังครับ ความลับสุดยอดที่ผมอยากจะเฉลยในตอนจบนี้ก็คือ เทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ช่วยคุณมาตลอด 7 วันนี้ ไม่ได้เหาะลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าที่ไหนหรอกครับ แต่คือใจที่ใฝ่ดีของคุณเองนั่นแหละครับ ใจที่ยอมตื่นเช้ามาสวดมนต์ ใจที่ยอมให้อภัย ใจดวงนั้นแหละครับ คือเทวดาตัวจริง ส่วนเทวดาภายนอก ท่านเป็นเพียงกระจกเงาที่สะท้อนความดีของคุณ และช่วยขยายผลให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้น ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านลองตั้งสัจจะกับตัวเองอีกครั้งว่า จะไม่ทิ้งสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ แม้ครบ 7 วันแล้ว แต่ภารกิจชีวิตจริงเพิ่งเริ่มต้น ลองนำไปปฏิบัติจริง แล้วดูการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ใครที่ตั้งใจจะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ ลองพิมพ์คำว่าเริ่มมาในคอมเมนต์ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณบอกจักรวาล และให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง เสียงธรรมนำใจไว้ เพื่อเราจะได้ไม่พลาดการเดินทางทางจิตวิญญาณในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรม มีเทวดาคุ้มครอง และพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ สวัสดีครับ